สวัสดีทุกคนด้วยนะผมนะคลิปนี้เราอยู่ในเกม Stick War สามอีกเช่นเคยคลิปนี้เรา อยู่กับมินิอัปเดตนะครับผมนะซึ่งอัปเดตในรอบนี้จะเป็นของโมโรไคนะ ซึ่งการ buff ซึ่งโมโรไคตอนนี้แล้วการ buff มานิดนึงนะผมนะ เดี๋ยวเราจะไปอธิบายกันในเกมนะฮะแล้วเรามาดูอัปเดตเล็กๆที่เขาเพิ่มมาก่อน ซึ่งอัปเดตนี้ผมไปเห็นของ เออต่างชาติมานะฮะก็คือจะมีการเพิ่มตรงนี้ Total User Control Damage ซึ่งผมไม่แน่ใจว่ามัน คืออะไรนะฮะ แต่ damage ก็น่าจะไม่ ยังไงอ่ะแบบเราใช้ ตัวนี้บ่อยแบบประมาณนี้หรือเปล่า ซึ่งแต่ละตัวก็จะมีตามนี้เลยนะผมนะซึ่งของผมส่วนห้า ส่วนตัวนี้นะน่าจะใช้เยอะสุดสองหมื่นสี่พันเก้าร้อยสี่สิบห้า อันนี้น่าจะเป็นเกี่ยวกับการขุดทองมั้ง อันนี้ผมไม่แน่ใจนะฮะ ซึ่งบอกเลยว่า เยอะมากนะฮะ อันนี้ก็ศูนย์ damage อันนี้ล่ะ โอเค ศูนย์อันนี้ผมไม่แน่ใจว่ามันคืออะไรนะฮะ ดังนั้นก็ เดี๋ยวเราค่อยมาดูกันอีกที ส่วนจุดเด่นหลักของอัปเดตนี้คือโมโรไคนะผมฮะ ซึ่งโมโรไคจะได้รับการ buff เรื่องการ heal นะครับผมฮะ อ๋อโอเค เดี๋ยวเราไม่พูดมาก เดี๋ยวเราไปอธิบายกันในเกมเลยดีกว่านะผม โอเคมา ซึ่งอัปเดตของโมโรไคในรอบนี้ก็จะเป็นเรื่องการ heal นะครับผม ซึ่งเมื่อใดก็ตามที่ตัวโมโรไคเสีย damage นะครับผมฮะ ก็จะมีการดูดเลือดจากเพื่อนของเรา ซึ่งเพื่อนของเราจะต้องเป็นประเภท dead เท่านั้นที่สามารถ เอ่อยังไงนะ คือสามารถแบบดูดเลือดได้นะฮะ มันไม่รู้ว่าเรียกว่าดูดเลือดได้หรือเปล่า จะเรียกว่าเป็น ยังไงอ่ะ แบบขโมยเลือดของเพื่อนเรามาแบบนี้นะฮะ โอเค ดูนะฮะ ถ้าเป็น dead มันจะมีรูป นี่ไงนี่ไงมีรูปกระโหลกมาแล้วเมื่อกี้ ซึ่งการขโมยเลือดนั้นจะขโมยทีละห้านะผมฮะ ทีละห้าทีละห้าทีละห้า โอเค เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะครับ คือมันดูดเลือดค่อนข้างช้านะฮะ โอเค เรียกซอมบี้มาโอ้ ต้องหลบไปไกลๆก่อนเดี๋ยว ไอ้ตัวนักเวทมันตอนมันใช้ mana burn คือตายแน่ๆคือตาย คือถามว่ามันปรับมามันดีไหม ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันดีขึ้นหรือเปล่า เดี๋ยวเรามาตีตัวจอมเวทก่อน เราตอนนี้ก็ต้องรอโมโรไคมันเกิดอีกรอบหนึ่ง โอเค ถามว่าการ buff ตรงนี้มามันเป็นยังไงบ้างผมก็ ความรู้สึกตอนนี้เหมือน มันก็ยังไม่เก่งเท่าไหร่นะครับคือถึงแม้ว่าจะมีการแบบ เลือดแบบเพิ่มเองได้ แต่ว่าถ้าสมมติว่าใน deck เราไม่มี death แบบนี้มันก็เหมือนตัวปกตินะฮะ ดังนั้นคือ deck ในการเล่นโมโรไคตอนนี้ก็จะต้อง เป็น death ส่วนใหญ่นะแต่ผมไม่แน่ใจว่ามันสามารถดูด เลือดจาก Spirit Death ได้หรือเปล่านะอันนี้เมื่อกี้ยังไม่ได้ทดสอบนะฮะเดี๋ยวเราค่อยทดสอบกันเรื่อยๆด้วย ซึ่งถามว่า passive ของ ฮิว Chaos ยังอยู่ไหมยังอยู่นะฮะมันแยกกันเฉยๆนะฮะ เดี๋ยวเราไปทดสอบกันดีกว่า เรื่องเอาจริงๆผมว่าอยากอยากให้โมโรไคมัน buff คนนี้เพราะรู้สึกว่า Chaos นะ มันยังรู้สึกไม่เก่งเท่าไหร่ อ่า เมื่อกี้มันดูดมาแล้ว อ๋อได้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 เมื่อกี้ได้ได้ได้เมื่อกี้นี่ไงนี่ไงดูได้เรื่อยๆเลยดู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 โอ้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  โอ้ย <laughs> เมื่อกี้ได้นะครับนี่ไงดูดูดูนะ อยู่ใกล้ในระยะวงเขียวๆของเราไว้นะเราจะสามารถดูดเลือดได้ ทีนี้มันก็จะกลายเป็นฮิวทีละสิบเอ็ดสิบเอ็ดสิบเอ็ดเพราะมันบวกจาก passive ของ Chaos ด้วย ซึ่งเป็นอะไรที่น่าสนใจอยู่นะถึงเราผมว่าไม่ต้องจำเป็นว่าจะต้องเป็น death ล้วนก็ได้หรือไม่ มานะนะถามว่ามันดูดเลือดได้ประเภทไหนบ้างก็จะเป็นประเภทขึ้น tag death ทุกตัวนะฮะ ซึ่งถ้าตัวไหนขึ้นประเภท tag death นะฮะมันก็สามารถใช้ได้เหมือนกันนะประเภท Chaos ไม่สามารถใช้ได้จะต้องเป็นประเภท death นะฮะ ดังนั้น Spirit Death เราสามารถใช้ได้นะฮะโอเคเป็นอะไรที่น่าสนใจมากเลยนะฮะ ถึงจะ buff มาเท่านี้แต่ผมว่าถ้าอนาคตเขา buff เรื่อง แบบยังไงอะซึ่ง สิ่งที่ผมอยากให้ buff คือไอ้ตัว skill ดึงหัวนะ ผมจะให้ skill ดึงหัวถ้ามันเลือกไม่ได้อยากให้มันแบบ เน้นตัวที่เน้นตัว unit ตรงข้ามที่สำคัญอย่างเช่นแบบ ให้ดึงหัวจอมเวทแบบนี้ ซึ่ง skill นี้กับ skill ดึงมือมีปัญหา อย่างเดียวเลยคือถ้ามันโดนขัดเมื่อไหร่คือ skill นั้นติด cooldown แล้วไม่สำแล้วมันก็ไม่เกิดผลอีกเลยซึ่งเป็นอะไรที่ค่อนข้าง แย่ แต่ก็ต้องรอการปรับนะเพราะว่ามันยังเป็น beta อยู่ โอเคเราจบเกมกันเลยดีกว่า อยากให้เขาแบบ เออยังไงดีอะ ถ้าปรับผมว่าก็อยากให้มันแบบ ดึงหัวได้นะแบบกดปุ๊บมีออร่าขึ้นที่ unit เรากด ไปตัวนั้นมันก็สามารถแบบ ดึงหัวได้แบบนี้ ก็ผมอยากให้เขาแบบปรับเรื่องแอนิเมชันนะเวลาเราใช้โดน stun แบบนี้ มันจะไม่โดนขัดขืนอันนี้น่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างดีครับ โอเค โอเคระเบิดไม่โดนเรา อือหืออือหือโยเรา ไปไหนไปไหน ดึงหัวที่ ตึ๊บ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  ดึงหัวดึงหัว เดินออกมานี่เดินเอาดึงตัวเอาดึงไอ้ตัวนี้มา โอเค ก็ประมาณนี้เลยนะสำหรับ มินิอัปเดตนะที่ โมโรไคได้รับการ buff มาแล้วนะครับ ซึ่งถามว่ามันดีขึ้นไหมก็ตอบว่า มันก็อาจจะดีขึ้นนะฮะเพราะว่าโมโรไคส่วนใหญ่เนี่ยหนึ่งเลยมันเป็นเดสใช่ไหมมันต้องเดินช้าอะไรแบบนี้ใช่ไหม ถึง skill จะมีแบบดึงหัว มี skill มือมี skill ใส่ซอมบี้แต่ว่า มันยังไม่โหดเท่าไหร่นะฮะ ก็อาจจะเป็นอะไรที่ดีมั้งแบบเราไม่ต้องกลับบ้านไปฮิวให้อะไรแบบนี้นะฮะเราก็ดูดเลือดจากเพื่อนข้างๆแบบเนี้ย หรือถ้าเราไม่มีแบบซอมบี้ใน deck ใช่ไหมเราเอา Spirit Dead มา Spirit Dead เกิดมาเราก็ดูดเลือดได้ก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างดีนะฮะแต่ วันนี้ผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับผมบ๊ายบาย